กลางความมืดของห้องสนิม มีเสียงกระซิบแปลกๆ และเงาที่เคลื่อนไหวอยู่มันคือผีจริง หรือเพียงจินตนาการของคุณ อย่ากลั้นใจลองเข้าไปดูถ้าคุณกล้า กลางคืนที่มืดมิด มีบ้านร้างหลังหนึ่งที่ถูกทิ้งมานานหลายสิบปี ห้องสนิมในบ้านนั้นซ่อนความลับและเงาที่คุณไม่เคยเห็น เสียงกระซิบรอมือเย็นและดวงตาสีแดงเรืองแสง คุณกล้าเข้าไปสำรวจหรือไม่ อย่ากระพริบตาทุกวินาทีอาจทำให้คุณเจอสิ่งที่ไม่ควรเห็น กดดูคลิปนี้ถ้าคุณกล้าพอ ห้องสนิมตั้งอยู่ในบ้านร้างที่ถูกทิ้งมานานหลายสิบปี ประตูไม้เก่าผุกร่อนดังเอ็ดเมื่อถูกผลักเปิด อากาศข้างในหนาวเย็นผิดปกติแม้กลางวันแสงแดดส่องไม่ถึง ฝุ่นหนาเกาะตามพื้นและผนังจนทุกย่างก้าวมีเสียงกรอบแกรบ กลิ่นเหม็นชื้นของโลหะเก่าผสมกับความเน่าเปื่อยลอยมากระทบจมูก เสียงน้ำหยดดังเป็นจังหวะไม่สม่ำเสมอทำให้หัวใจเต้นแรง ฉันเดินเข้าไปช้าๆมือสัมผัสผนัง เย็นเฉียบราวกับมีใครมองอยู่ แสงไฟฉายส่องไปเห็นเงาเล็กๆ เคลื่อนไหวในมุมห้อง ฉันหยุดหายใจเสียงหัวใจดังในหูจนกลบเสียงอื่นหมด ฝ่ามือเย็นเฉียบแตะไหล่ฉันแต่เมื่อหันไปไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ฉันก้าวถอยหลังแต่ประตูด้านหลังปิดลงเอง ด้วยแรงลมหรือมือใคร เสียงกระซิบเบาๆดังมาจากมุมมืดของห้องสนิม มันเรียกชื่อฉันซ้ำๆอย่างเย็นชาทำให้ขนลุกซู่ ฉันอยากวิ่งแต่ขาแข็งเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น ฝุ่นคลุ้งขึ้นเมื่อฉันหันไปมองอีกครั้งเงานั้นใกล้เข้ามา ร่างนั้นโปร่งแสงเห็นเพียงเงาและดวงตาที่เปล่งประกายแดง ฉันกรีดร้องแต่เสียงไม่ออกร่างนั้นยิ้มอย่างสยดสยอง แล้วมันหายไปทันทีเหลือเพียงความเงียบและความเย็นเยียบ ฉันยืนอยู่คนเดียวในห้องสนิมมือสั่นไม่หยุด แต่แล้วเสียงเคาะเบาๆที่ประตูเหมือนมีใครอยู่ข้างนอกดังขึ้นอีกครั้ง ฉันค่อยๆเดินไปที่ประตูมือยังสั่นไม่หยุด เสียงเคาะหยุดลงชั่วครู่แต่หัวใจฉันเต้นรัวราวกับจะหลุดออกมา ฉันหันมองรอบห้องอีกครั้งเงามืดในมุมกำลังขยายตัวเหมือนจะเข้ามาใกล้ ฝ่ามือที่เย็นเฉียบกลับสัมผัสเข้ากับผนังโลหะสนิม เสียงกระซิบกลับมาคราวนี้ดังขึ้นและชัดเจนมากกว่าเดิม ออกไปอย่ามาใกล้ ฉันพยายามถอยหลัง แต่ขาพังเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น ฝุ่นและสนิมลอยขึ้นปกคลุมสายตาทำให้ทุกอย่างพร่ามัว จากนั้นประตูเปิดเองอีกครั้งอย่างแรงลมเย็นพัดเข้ามาเต็มแรง ฉันเห็นเงาที่โปร่งแสงค่อยๆลอยขึ้นจากพื้น ดวงตาสีแดงเรืองแสงสะท้อนกับแสงไฟฉายของฉัน ร่างนั้นยิ้มเย็นชาเหมือนรู้ความลับของฉันทั้งหมด ฉันอยากกรีดร้องแต่เสียงไม่ออกร่างนั้นเคลื่อนใกล้เข้ามา ทันใดนั้นมือของมันแตะไหล่ฉันอย่างเบาแต่เย็นเฉียบ หัวใจฉันแทบหยุดเต้นร่างโปร่งแสง ค่อยๆลอยผ่านฉันไป และเสียงหัวเราะเย็นชาก็ดังก้องอยู่รอบห้องสนิม ฉันล้มลงกับพื้นพยายามลืมตา แต่เมื่อมองไปรอบๆห้องเงานั้นหายไปเหมือนกับไม่เคยมีอยู่ เหลือเพียงเสียงน้ำหยดและลมหนาว แต่ฉันรู้ในใจมันยังอยู่และกำลังรอฉันอยู่ในมุมมืดอีกครั้ง ฉันลุกขึ้นช้าๆมือยังจับไฟฉายแน่น ทุกย่างก้าวในห้องสนิมดังกรอบแกรบสะท้อนขึ้นผนัง เสียงลมหายใจแผ่วเบาเหมือนมีใครอยู่ใกล้ฉัน ฉันหันไปมองมุมมืดและเห็นร่างโปร่งแสงอีกครั้ง ร่างนั้นยืนอยู่ตรงประตู แต่ไม่ใช่ประตูที่ฉันจะออกไปได้ มันก้าวเข้ามาอย่างช้าๆราวกับเวลาในห้องนี้หยุดหมุน ดวงตาสีแดงเรืองแสงเต็มไปด้วยความแค้นและความเศร้า ฉันพยายามวิ่งแต่เท้าทุกข้างติดกับพื้นเหมือนมีแรงดึง ฝ่ามือเย็นเฉียบสัมผัสคอฉันอีกครั้ง ครั้งนี้แรงขึ้น เสียงหัวเราะเย็นชาเปลี่ยนเป็นเสียงคร่ำครวญของผู้คนที่หายไป ฉันตกใจจนตัวแข็งร่างนั้นยื่นมือออกมาจับฉันเต็มแรง ทุกอย่างมืดสนิทและในความเงียบฉันได้ยินเสียงหนึ่งดังขึ้น ไม่ควรเข้ามา ฉันกรีดร้องสุดเสียงแต่ไม่มีใครได้ยิน แล้วทุกอย่างหยุด เงานั้นหายไปทันทีเหลือเพียงความเงียบและกลิ่นสนิมฉุน ฉันล้มตัวลงกับพื้นน้ำตาไหลและใจเต้นไม่เป็นจังหวะ แต่เมื่อหันไปมองประตูอีกครั้ง รอยมือสีสนิมปรากฏอยู่บนไม้ประตูเหมือนเพิ่งถูกแตะไม่นาน และเสียงกระซิบสุดท้ายดังอยู่รอบหูฉัน เราจะพบกันอีกครั้ง ฉันยังคงนั่งตัวสั่นอยู่บนพื้นฝุ่นและสนิมลอยฟุ้งรอบตัว ใจฉันเต้นแรงแต่ความกลัวก็ผลักให้ต้องลุกขึ้นอีกครั้ง ฉันค่อยๆก้าวไปทางประตูมือจับลูกบิดแน่น ทันใดนั้นประตูเปิดเองอีกครั้งแม้ฉันไม่ได้แตะ ลมเย็นพัดเข้ามาทำให้ขนลุกทั่วร่าง ฉันส่องไฟฉายไปรอบห้องอีกครั้งเงามืดในมุมห้องขยับใกล้ เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้เป็นหลายเสียงรวมกัน ออกไปอย่ากลับมา ฉันรู้สึกเหมือนมีสายตาจับจ้องทุกย่างก้าว เมื่อหันหลัง เงานั้นปรากฏใกล้มากกว่าที่เคย ดวงตาสีแดงฉานมองตรงเข้ามาทำให้ลมหายใจฉันติดขัด ฉันพยายามก้าวถอยหลังแต่เท้าฉันติดกับพื้นเหมือนมีแรงดึง ฝ่ามือเย็นเฉียบสัมผัสไหล่ฉันอีกครั้ง และความมืดค่อยๆกลืนฉันทั้งตัว เสียงหัวเราะเย็นชาเปลี่ยนเป็นเสียงร้องไห้แผ่วเบา เหมือนทุกความเศร้าและความแค้นของห้องสนิมถูกส่งเข้ามาในใจฉัน ฉันกรีดร้องแต่เสียงถูกกลืนหายไปกับความเงียบ ทันใดนั้นไฟฉายดับลงทุกอย่างมืดสนิท และฉันรู้สึกร่างโปร่งแสงสัมผัสฉันจากทุกทิศทาง ฉันพยายามหายใจแต่ความเย็นจับร่างจนขยับไม่ได้ เสียงหนึ่งดังขึ้นใกล้ใบหูฉัน ยังไม่ถึงเวลาที่จะไป ความมืดและความหนาวค่อยๆคคลายออกช้าๆเหลือเพียงเสียงน้ำหยดและเสียงลมหอบของฉันเอง แต่ใจฉันรู้ดีมันยังอยู่ในมุมมืดของห้องสนิม ฉันนั่งอยู่บนพื้นมือยังสั่นไม่กล้าหายใจแรง แต่ความอยากรู้กลับผลักให้ฉันลุกขึ้นอีกครั้ง ฉันก้าวช้าๆไปยังมุมห้องที่เงามืดมักจะปรากฏ ฝุ่นและสนิมลอยฟุ้งราวกับมีชีวิต ทุกย่างก้าวของฉันทำให้เสียงกรอบแกรบสะท้อนทั่ว ทันใดนั้นไฟฉายสว่างวูบหนึ่งเผยให้เห็นร่างโปร่งแสงยืนอยู่ตรงกลางห้อง ดวงตาสีแดงฉานเต็มไปด้วยความแค้นและความเศร้า มันก้าวเข้ามาช้าๆแต่ฉันรู้สึกว่าทุกย่างก้าวดังก้องอยู่ในหัวใจ ฉันพยายามถอยหลังแต่ขาฉันเหมือนติดอยู่กับพื้นสนิมและฝุ่นจับเท้าจนถอยไม่ได้ ร่างนั้นยิ้มเย็นชามือโปร่งแสงยื่นออกมาแตะไหล่ฉันอีกครั้ง ความเย็นแผ่ซ่านเข้าไปในตัวฉันราวกับเลือดในร่างแข็งตัว ฉันพยายามกรีดร้อง แต่เสียงไม่ออกร่างนั้นค่อยๆเคลื่อนผ่านฉัน และในวินาทีที่มันผ่านไป ฉันเห็นประตูปิดเอง แต่รอยมือสนิมปรากฏอยู่บนประตูมือเหมือนถูกกดทับจากด้านใน เสียงกระซิบดังชัดเจนรอบหูฉัน เราจะได้เจอกันอีกเร็วๆนี้ ฉันถอยหลังชนมุมห้องหัวใจเต้นรัวราวกับจะหลุดออกมา ร่างนั้นค่อยๆลอยขึ้นเหนือพื้นแสงสีแดงจากดวงตาเปล่งประกายรอบตัว ฉันพยายามวิ่งแต่ขาไม่ขยับร่างนั้น ค่อยๆลอยใกล้จนฉันสัมผัสได้ถึงความเย็นของมัน และทันใดนั้นทุกอย่างหยุดนิ่งเสียงทุกอย่างเงียบสนิท ฉันยืนอยู่คนเดียว หรือคิดว่าอยู่คนเดียว เพราะในมุมมืดฉันเห็นเงานั้นซ่อนอยู่แค่เพียงมุมตาของฉันเท่านั้น ฉันยืนตัวแข็งขยับไม่ได้ทุกสายตาจับจ้องมาที่มุมมืด ร่างโปร่งแสงเริ่มเคลื่อนเข้ามาใกล้ช้าๆแต่มั่นคง ดวงตาสีแดงเปล่งประกายสะท้อนความเศร้าความแค้นและความหิวโหย ฉันพยายามก้าวถอยหลังแต่เท้าติดพื้นเหมือนถูกตรึงไว้ ทันใดนั้นเสียงหัวเราะเย็นชาก้องทั่วห้อง ร่างนั้นยื่นมือเข้ามา สัมผัสที่ไหล่ฉันเหมือนน้ำแข็งไหลเข้าสู่กระดูก ฉันรู้สึกเหมือนร่างฉันถูกดึงเข้าหามัน ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ แล้วไฟฉายฉันดับลงทันที ความมืดปกคลุมทุกอย่าง เสียงกระซิบดังชัดเจนข้างหูฉัน ถึงเวลาของเธอแล้ว ฉันกรีดร้องสุดเสียงแต่ไม่มีใครได้ยิน ร่างโปร่งแสงค่อยๆเคลื่อนผ่านฉัน และฉันรู้สึกเหมือนถูกดูดเข้าไปในตัวมัน ทุกอย่างหยุดนิ่งความมืดและความเย็นครอบงำร่างฉัน และทันใดนั้นเสียงน้ำหยดดังขึ้นอีกครั้ง ฉันลืมตาและพบว่าตัวเองนอนอยู่บนพื้นห้องสนิมแต่ร่างกายเย็นเฉียบ ประตูปิดอยู่ข้างหน้าแต่รอยมือสนิมปรากฏเต็มไปทั่ว ฉันหายใจแรงแต่รู้ดีในใจว่ามันยังอยู่รอคอยและจะกลับมาอีกครั้ง ฉันนอนนิ่งอยู่บนพื้นหัวใจเต้นแรงมือเย็นเฉียบ ฝุ่นและสนิมลอยฟุ้งรอบตัวราวกับมีชีวิต ประตูปิดสนิทแต่รอยมือสนิมยังคงปรากฏชัดเจน ฉันพยายามขยับตัวแต่ขาเหมือนติดอยู่กับพื้น เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นใกล้ใบหู เราไม่ลืมใคร ใครเข้ามาที่นี่ ฉันพยายามลืมตาอีกครั้งแสงไฟฉายสว่างขึ้นวูบหนึ่ง และฉันเห็นเงาโปร่งแสงหลายร่างยืนอยู่รอบตัวฉัน ดวงตาสีแดงฉานมองตรงมาที่ฉันอย่างหิวโหย ฝ่ามือเย็นจับไหล่ฉันอีกครั้ง ครั้งนี้แรงขึ้น ฉันกรีดร้องสุดเสียงแต่เสียงถูกกลืนหายไปในความมืด ร่างโปร่งแสงค่อยๆลอยขึ้นเหนือพื้นพร้อมกับหัวเราะเย็นชา ฉันพยายามวิ่งแต่ขาพังเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น แล้วทุกอย่างหยุดเงาทั้งหลายหายไปทันที เหลือเพียงความเงียบฝุ่นและกลิ่นสนิมฉุน แต่ฉันรู้ดีมันยังอยู่ในมุมมืดของห้องสนิม และคราวนี้มันไม่ได้อยู่เพียงในห้อง ฉันได้ยินเสียงกระซิบดังมาจากด้านนอกจากทุกทิศทาง เรากำลังรอเธอ ฉันรู้ทันทีว่าการออกจากห้องสนิมครั้งนี้ยังไม่ใช่จุดจบ ฉันวิ่งออกจากบ้านร้างมือยังจับไฟฉายแน่น หัวใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมา ฝุ่นและกลิ่นสนิมยังติดอยู่ตามเสื้อผ้า ฉันหันกลับไปมองบ้านร้างเงียบสงัดเหมือนเดิม แต่เสียงกระซิบแผ่วเบาดังก้องอยู่ในหัวใจฉัน ฉันพยายามวิ่งไปยังถนนใหญ่แต่ทุกย่างก้าวเหมือนถูกดึงกลับ ร่างโปร่งแสงปรากฏเป็นครั้งคราวในเงามืดตามหลังฉัน ดวงตาสีแดงฉายแสงในที่มืดสะท้อนความแค้นและความรอคอย ฉันคิดว่าถึงปลอดภัยแล้ว แต่เมื่อหันไปดูหลังคอ เห็นรอยมือสนิมปรากฏบนไหล่ฉัน เหมือนใครเพิ่งแตะไม่นาน เสียงกระซิบครั้งนี้ดังขึ้นชัดเจนกว่าเดิม เราอยู่กับเธอตลอดไป ฉันกรีดร้องสุดเสียงแต่ไม่มีใครได้ยิน ทุกสิ่งรอบตัวเงียบยกเว้นเสียงหัวใจของฉันที่เต้นรัว ฉันรู้ทันทีว่าการหนีออกจากห้องสนิมครั้งนี้ เพียงแค่เริ่มต้นของฝันร้ายที่แท้จริง ฉันวิ่งไปตามถนนร้างคืนมืดมิดไม่เห็นใคร เสียงฝีเท้าและกระซิบแผ่วเบาดังตามหลังฉันทุกย่างก้าว ไฟฉายส่องไปแต่ละมุม แต่เงามืดกลับปรากฏซ้ำอีกครั้ง ร่างโปร่งแสงบางส่วนปรากฏเหนือพื้นลอยตามฉันอย่างช้าๆ หัวใจฉันเต้นแรงจนเหมือนจะหยุดทุกลมหายใจเหมือนถูกดูดเข้าไปในความมืด ฉันคิดว่าถึงถนนใหญ่แล้ว แต่ทันใดนั้น รอยมือสนิมปรากฏบนเสื้อผ้าของฉันเอง เหมือนใครแตะฉันขณะที่วิ่ง เสียงกระซิบดังชัดเจนข้างหู เราไม่เคยจากไป เราอยู่กับเธอทุกที่ ฉันรู้สึกว่ามีแรงดึงจากด้านหลังมือเย็นเฉียบแตะไหล่ฉันอีกครั้ง ร่างโปร่งแสงปรากฏใกล้มากจนฉันเห็นรายละเอียดของดวงตาสีแดงฉาน ฉันพยายามก้าวถอยหลังแต่ขาติดพื้นเหมือนมีแรงลึกลับจับไว้ ทันใดนั้นไฟฉายดับสนิท ความมืดครอบงำฉันเต็มร่าง และเสียงหัวเราะเย็นชาก้องอยู่รอบตัว ฉันล้มลงกับพื้นลมหายใจหอบราวกับจะขาดใจ แต่เมื่อหันไปเห็นร่างโปร่งแสงหนึ่งยืนอยู่ตรงหน้าฉัน ดวงตาสีแดงฉายแสงและมันยิ้มเย็นชา คืนนี้เริ่มต้นใหม่ ฉันกรีดร้องสุดเสียงแต่เสียงถูกกลืนหายไปกับความมืด และฉันรู้ทันทีว่าการหนีออกจากห้องสนิมครั้งนี้ ยังไม่ใช่จุดจบแต่เป็นเพียงการเริ่มต้นของฝันร้ายที่ไม่มีวันจบ ฉันลุกขึ้นเดินอย่างระมัดระวังฝุ่น และสนิมยังเกาะติดตัวฉัน ทุกเสียงรอบตัวเงียบสนิทยกเว้นเสียงหัวใจตัวเองที่เต้นรัว ฉันหันซ้ายขวาแต่ไม่มีใคร หรือคิดว่าไม่มีใคร ทันใดนั้นเงามืดปรากฏเป็นครั้งคราวในเงาของต้นไม้และกำแพงเก่า ร่างโปร่งแสงบางส่วนลอยตามฉัน จากมุมหนึ่งไปอีกมุมหนึ่ง ดวงตาสีแดงฉายประกายเหมือนกำลังสอดส่องทุกความคิดของฉัน ฉันเริ่มวิ่ง แต่ขาของฉันเหมือนถูกตรึงกับพื้นราวกับแรงลึกลับดึงไว้ รอยมือสนิมปรากฏบนแขนฉัน เหมือนใครแตะฉันทันทีที่ขยับ เสียงกระซิบดังขึ้นชัดเจนกว่าที่เคย เราอยู่กับเธอทุกที่ไม่มีที่ปลอดภัย ฉันพยายามหันหลังแต่ร่างโปร่งแสงปรากฏใกล้มากจนเห็นความเย็นเฉียบที่มือมัน ทุกอย่างมืดสนิทเว้นแต่ดวงตาสีแดงที่ฉายแสงในความมืด เสียงหัวเราะเย็นชาแผ่วเบา เปลี่ยนเป็นเสียงร้องไห้ของคนหลายคน ฉันพยายามก้าวถอยหลังแต่ขาไม่ขยับมือเย็นเฉียบแตะไหล่ฉันอีกครั้ง ฉันกรีดร้องสุดเสียงแต่เสียงถูกกลืนหายไปกับความมืด ทันใดนั้นฉันได้ยินเสียงหนึ่งดังจากด้านหลัง คืนนี้เป็นคืนแรกของเธอกับเรา ความมืดและความหนาวครอบงำฉันอีกครั้ง และฉันรู้ทันที การหนีออกจากห้องสนิมครั้งนี้ เพียงเริ่มต้นของฝันร้ายที่ไม่มีวันสิ้นสุด ฉันวิ่งกลับบ้านแต่ทุกถนนเหมือนเปลี่ยนไปจากที่จำได้ บ้านร้างบ้านเพื่อนบ้านทุกอย่างมืดและเงียบสงัด แต่ฉันรู้สึกมีสายตาจับจ้องทุกย่างก้าว ร่างโปร่งแสงปรากฏเป็นครั้งคราวใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ดวงตาสีแดงฉายประกายเหมือนสอดส่องความกลัวของฉัน ฉันหายใจไม่ออกพยายามวิ่งแต่เท้าติดพื้นเหมือนถูกตรึงไว้ รอยมือสนิมปรากฏบนแขนและหลังฉันเหมือนถูกสัมผัสหลายครั้ง เสียงกระซิบดังขึ้นรอบตัว เราอยู่กับเธอไม่มีที่ปลอดภัย ฉันพยายามก้าวถอยหลังแต่ร่างโปร่งแสงลอยเข้ามาใกล้จนสัมผัสความเย็นที่ไหล่ฉันได้ หัวใจฉันเต้นแรงลมหายใจติดขัดความมืดครอบงำทุกอย่าง ทันใดนั้นฉันเห็นเงาหนึ่งเคลื่อนผ่านกำแพงหน้าบ้าน มันกวาดสายตาไปทั่วฉัน และยิ้มเย็นชากับความกลัวของฉัน ฉันกรีดร้องสุดเสียงแต่เสียงถูกกลืนหายไปในความมืด แล้วเสียงหนึ่งดังขึ้นใกล้ใบหูฉัน คืนนี้เป็นคืนแรกของเธอกับเรา ฉันพยายามวิ่งแต่รู้ทันทีไม่มีที่ไหนปลอดภัยอีกแล้ว ร่างโปร่งแสงปรากฏอยู่ทุกมุมตาของฉัน ตามฉัน ทุกที่ตลอดเวลา ฉันล้มตัวลงกับพื้นมือสั่นและน้ำตาไหล และฉันรู้ทันทีว่าผีในห้องสนิมไม่เคยปล่อยใครไปง่ายๆ ฉันนั่งหอบอยู่บนพื้นบ้านของตัวเองฝุ่นและกลิ่นสนิมยังติดตามเสื้อผ้า หัวใจยังเต้นแรงแต่ความกลัวค่อยๆลดลงเล็กน้อย ฉันมองไปรอบตัว ไม่มีร่างโปร่งแสงไม่มีเงาไม่มีกระซิบใดๆ ความเงียบสงัดคลุมทุกสิ่งแต่ใจฉันรู้ดี ความทรงจำของห้องสนิมยังอยู่ในใจ ฉันลุกขึ้นค่อยๆเดินไปยังหน้าต่างแสงเช้าสาดส่องเข้ามา สายลมเย็นพัดเบาๆทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันยังมีชีวิตอยู่ ฉันถอนหายใจยาว และยิ้มบางๆให้กับความกลัวที่ผ่านไป แม้ว่าผีในห้องสนิมจะยังคงอยู่ในความทรงจำของฉัน ฉันได้เรียนรู้ว่าบางความกลัวไม่จำเป็นต้องหายไป เพียงแค่เราอยู่กับมันและก้าวเดินต่อไป ฉันปิดประตูห้องของตัวเองช้าๆแต่มั่นคง และในความสงบฉันรู้สึกว่าฉันพร้อมที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง จบ